สบายดีปะลุง
สวัสดีปลู
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะ พอกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลงตอนนี้เฮากะ สิมาบอกข่าวดีพี่น้อง สิถามน้องบิ๊กบูมก่อนน้องบิ๊กบูมสิกินหยังมื้อนี้ หืม
กินชินดา
โอ้บิ๊กบูมอยากกินซีดาอยากกินหมูกระทะอีกน้องแพรด้วยจ้ะ
หมูกระทะเลย
ว้าว มื้อนี้ก็เนื่องในวันเกิดของเฮานี่แหละพี่น้อง อ่า วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสองเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดแหละพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกะ ฝากเงินมาให้ นี่ จำนวนเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท เอาให้เฮามาจัดวันเกิด ซื้อของอยู่ของกินมาสู่ครอบครัวกินเนาะ เลย มื้อนี้เฮากะ สิไปซื้อ หมูกระทะเนาะน้องแพร
โดย
โอ้ น้องบิ๊กบูม
โดย
<laughs> สิไปซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดพี่น้อง แล้วก็ สิมีหยังแหน่กะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิไปซื้อ จำนวนเงินเฮาก็ได้รับเรียบแล้วเรียบร้อยเนาะ
ไปน้ำแต่
โดย
ไป
อืม
ไปน้ำ
ไปกันไป ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง อ่า เมืองนอกเพิ่นเลยเนาะทางนอร์เวย์เพิ่นเอื้อยใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ ขอให้เพิ่น มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไป ด้วยดีเนาะ บ่เงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่บ้านบ่เงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไทยเจ้าเด้อไอ้เด้อให้มีเงินเหลือใช้ล้นทงล้นไทยเนาะ
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่โชคแต่ชัย มันๆเฮงๆเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อสาธุ
ขอให้ปะลุงอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีขอให้ปะลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อปะลุงเด้อ
อืม
ขอให้นะ
เดี๋ยวให้เงินมาจัดวันเกิดบ่าวตายเนาะ
โดย น้องน้อยก็มาเลย
อุ้ยหลานหน่อยก็มาอีกมาพี่ลูกสวัสดีป้าลุงไหม
สวัสดีปะลุงเร็วๆ
เอามาสิเอามา
อ่าดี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 บ่เห็นครับ วันนี้เราก็สิไปซื้อก่อนพี่น้องไป
เรามาไปกันเลย
ไปซื้อก่อน เข้ามาหอตลาดแล้วพี่น้อง เราก็สิไปหาเลาะซื้อกันเลยสิได้หยังแหน่มื้อนี้ พาเด็กๆมานำสองคน อืม นี่คือบรรยากาศตลาดแก้งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาเด้อพี่น้อง ตลาดแลง โอ้ปลานิล เฒ่าแม่
สบายดีพี่น้อง
มาขายปลายังบ่ทันได้ขายเบิดบ่ตาแม่
ยังหกห่อพี่น้องเอ้ย
อืม มื้อนี้เราก็สิไปซื้อ อ่า ของไปเฮ็ดหมูกระทะ ไปเถอะแม่ พาเด็กๆมาพร้อม เอาเงิน อืม โอ้พี่น้อง อืม ปลานิลใหญ่
ว่าฮ่าฮ่า
อืม โอ้ นี่บัดนี้ทำไมมันก็ซื้อปลาหมึก
เออพี่น้อง
อือหือ เอาปลาหมึกนำอาหารทะเลนำพี่น้อง โอ้แม่ค้าใจดีได้มื้อนี้ได้ เจ๊ใหญ่ใจดีคนสวยพี่น้อง
ใจดีทำงาน
อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาอุดหนุนร้านเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้อง ตลาดแก้งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ <laughs> ทางทิศตะเวนออกเนาะร้านเพิ่น อืม
แถมให้พ่อพี่น้องเลย
โอ้ย ไปไสฮะ นี่หาก็ได้หมึก อ้าว ให้หลานสาวถือเอา ไป ไปต่อ อืมบัดนี้ก็ซื้อผักกาดห่อ อืม โอ้โห หัวใหญ่เลย เอาอย่า สองหัวก็พอละ แม่นแหละ อืม ซื้อผักกาดหัวผักบุ้งเฮามีแหละเนาะผักบุ้งเฮาเนาะ นี่ เอาเด็กๆมาถือของนำอีก ตลาดก็คือกำลังคึกคื้นพี่น้อง ตลาดแลงเฮาก็หลายหลายคนมาเลาะตลาด อ้าวรอไปอีก
ใช่ค่ะ
อืม มาเจอแม่เสี่ยวพี่น้อง
บริขายเอา
แม่ของหมู่เฮาแหละเพิ่น ซื้อน้ำหวาน
หาน้ำนางบิวค่ะบิวเอาปลาแก้วแม่ทำ
ไป เลาะต่อไปเรื่อยๆ นี่ บัดนี้ก็ซื้อมะเขือ กระเทียมเฮามีแล้ว อืมแม่น เลาะต่อไปอีก อื้อหือ บ้านนี้ก็มาซื้อหมกนาวอีก เลาะต่อไปเลย เลาะต่อไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ เลาะต่อไปอีก อืม เลาะไปเรื่อยๆ นี่ซื้อเนื้อหมูเรียบร้อยไปเลาะไปอีก อืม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  ซื้อไข่บัดนี้ อืมต่อไปก็ซื้อไข่บัดนี้ เด็กๆก็ถือ บิ๊กบูมก็ถืออีกใช้บิ๊กบูม โอ้ โอ้ ซื้อไข่หนึ่งแตะ อือหือ อ่าเต้า เด็กๆมาเด็กๆมาถือของกันหลายใครดอกมีเด็กๆพร้อม เรียบร้อย ปึ๊บ ทางนะกำลังขายกันคืนกันเลยพี่น้อง เลาะต่อไปเลย สิได้หยังอีกน้อ ไป ไปอีก นี่ อืม อ๋อบิ๊กบูมมาเด้เด้อยู่ <laughs> ยังขี่บ่ชื่อ อืม
อืมพี่กุ้งบอก
ไม่เอานั่นไม่หาบิ๊กบูม นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราซื้อมา อันนี้คือ หมึก และอันนี้คือน้ำจิ้มชิ้นดาด น้ำจิ้มชิ้นดาดน้ำจิ้มหมูกระทะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมู แล้วก็ไข่ นาว
ว่ากูฟอง
นี่ เห็ดเข็ม ผงนัว แล้วก็ผักกาด นี่ ผักบุ้งเรามีแล้วเนาะ อุปกรณ์เราก็คือว่าได้ครบตามจำนวนพี่น้องเอ้ย แม่น้องแพรเพิ่นกำลังจัดเตรียม
สบายดีพี่น้อง
อืมถ้าแม่ก็ กินข้าวแกงปลาอีกบัดนี้ นี่ กำลังพากันจัดเตรียมพากันเฮ็ด อันนี้เราก็ซื้อมาเรียบร้อยเลยตัวนี้แม่น้องแพรเพิ่นก็ซอยผักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่เที่ยวเพิ่นเอาให้พี่น้อง แม่นเพิ่นเอาไปขายหรือเพิ่นเอาให้ วุ้นเส้น อันนี้ก็สิเป็น เวทเครื่องปรุง กำลังพากันจัดเตรียมพี่น้องเอ้ย
เอาผักเอาชีสน่ะไปล้างใส่กระปุกมา
แล้วก็สิซอยซีนซอยหยังเลยแหละ
แล้วก็ ล้างใส่กระถุงแล้วก็ห่อใส่กระชามมันมามันจึงบ่เปื้อน
เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย เอาละสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพบกันคลิปหน้าเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมและก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ เพิ่น เมตตาช่วยเหลือ ฝากเงินมาให้บ่าวต่ายได้จัดวันเกิดแล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวเนาะ พร้อมทีมงานเบิดสุผู้สุคนก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ให้มีแต่โชคแต่ชัยคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญราบรื่นไปด้วยดีเด้อให้มีความสุขหลายๆเนาะ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายด
สบายดีพี่น้อ
ี
ดีปะ
ง
สบายดีปะลุง
ลุง